ป่าชินจูเอ้ยแล้วเดี๋ยวจะโดดลงมาทำไมวะเนี่ยกูก็วาร์ปเอาสิ ป่าชินจูมันมีแค่ไอ้ ไอ้อะไรวะลืมชื่อไปแล้วทานุกิอ้วนที่มันโดนสาปแต่อันนั้นมันเป็น quest โลกนี่มันไม่ใช่ quest หลักมันก็ไม่น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้อง อ๋อ ไอ้เด็กนี่เองไอ้ไม่เด็กแล้วนี่หว่าเขาบอกว่าโตแล้วแต่เขาตัวเล็ก เฮ้ย เธอน่ะ <laughs> ฮาวะ
タヌキが人間になった。なんだこれ、初めて見たぞ。鉄はタヌキじゃない。ムジナだ。うーん。
เออใช่เป็นอย่างที่ดีมบอกเลยว่าคนมักจะเข้าใจว่าน้องเป็นทานุกิแต่จริงๆน้องเป็นตัวมูจิน่าแล้วเหมือนกับว่าถ้าคนไปเข้าใจผิดบ่อยๆน้องจะโกรธด้วย
うん。
กูไม่ใช่ทานุกิ
耳もっと耳と手が伸びない。まさか、こいつがミコの言ってた専門家なのか。全然そんな風に見えないな。
เฮ้ยมึงกล้าดูถูกตัวละครสี่ดาวไอ้ห้าดาวในคาบสี่ดาวเหรอ กล้าเหรอวะ
こやつは終末版の一員、正真正銘の忍者じゃ。
หลับไปแล้ว
忍者？じゃあさっきのは伝説のヘンテの術か？でも、終末版ってなんだ？
終末版はシャブ行による神里綾人の隠密部隊じゃ。現在、神里綾人とシャブ行は中立な態度を維持しておる。わらわでも終末版を動かすことはできぬ。しかし、年中サボっている終末版の一員を捕まえて、手伝わせることくらいは可能じゃ。
อ๋อพี่อายากะ เช่
うん。
หลับเฉย
では、汝らには城内へ入り、天領奉行が裏切った証拠を探してきてもらうぞ。あのような場にわらわが顔を出すのはふさわしくないからな。
ใช่ดูจากทั้งหูทั้งชุดก็ไม่น่า
そんなこと言われたって。
เช่ หลักฐานคืออะไร
え？もうとっくに分かっているものじゃと思っておったが。いいじゃろう。少し手がかりをやろう。
ปั่นจริง เดี๋ยวคนนี้ปั่นจริงก็ดี
天領奉行の細部まで知ることは確かに困難なことじゃ。じゃが、三奉行が将軍を補佐し、密接な関係を保っている以上、他の奉行が異変に気づくこともままあることじゃろう。
わかったようじゃな。幕府軍の汝に対する捜索はまだ終わっておらぬ。じゃが、
หลับไปแล้ว
この終末版の忍者の助けがあれば、汝も友と無事再会できるじゃろう。約束の日までに証拠を持ってくるんじゃぞ。
ไอ้เหี้ยแล้วคือสรุปคืออารมณ์แบบว่าไปนัดเขาเองว่าสามวันแล้วภาระก็มาตกที่กูอีกแล้ว ไอ้ชิบหาย อย่างนี้ตลอดอ่ะดิ เวรเอ้ยอะไรครับเนี่ย เอาแล้วน้องหายไปไหนแล้ววะ ลงน้ำชาโคเละที่เดิม เออพอเราไม่ทะเลถลายแล้วเล่นแต่ในเรื่องอย่างเดียวมันก็มันก็ดีไปอีกแบบใช่ไหมครับคุณพับครับ คุณพับคุณหลับไปยังครับเนี่ย ชิบหายแล้ว
ยังยังยัง
ไอ้เชี่ย นึกนึกว่าหลับไปแล้ว เอ้ยเข้าไป ไปเจอกับเจ้าหมาน้อยหมาอ้วน
トーマ、トーマはいるか？
ฮัลโหลบาลู อ้วน
戻ってきたぞ。
นายนี่มันอ้วนจริงๆเลยอ่ะ อ้วนยุ้ยอะดิ ไม่ไหวแล้ว
君たち、どうして戻ってきたんだい？
นั่งหลับอยู่หน้าห้องเนี่ยนะ
抵抗軍は？今の戦況は？俺はここから出ても大丈夫なのか？
อ๋อมันแอบอยู่นี่หว่าเออ
まだ無理だと思う。オイラたちが来た時も近くで見回りしてる人がいたぞ。
まだ終わってないんだね。じゃあ、ここに来たのは、俺たちに相談事があるからだな。
ว่าแต่ฮาวะคืออารมณ์แบบว่า เพิ่งโดนจับไปตรงไอ้ลานพระราชวังหน้าเมือง แล้วก็หนีมากบดานอยู่ในร้านน้ำชาในเมืองเดียวกัน แล้วไอ้คนที่ลาดตระเวนเดินไปเดินมาเนี่ยมึงไม่เข้ามาตรวจตาหาตัวไอ้เชี่ยนี่กันเลยเหรอวะ
お嬢を呼んでくるから、ちょっと待ってて。
อะไรวะเนี่ย มันละหลวมขนาดไหนอ่ะ
なるほど。
เย่
様々なことを経験したようですね。状況はすべて理解しました。今はとにかく、天領奉行が裏切ったという証拠を見つけなくてはなりません。そうですね。そう言われると、確かに気になる点がございました。幕府軍と抵抗軍は長きにわたり交戦してきましたが、将軍様がそのことについておっしゃったことは一度もなかったのです。最初は単に将軍様がそのことに興味を持っていないのかとも思いましたが、今考えると、天領奉行が将軍様に提上した上奏に何か問題があったのかもしれません。
それって。
天領奉行は国内の軍事事務を掌握しています。彼らに隠蔽の考えがあった場合、我々に知る術はございません。その結果、将軍様はメガリレーで生じる害を誤算してしまい、それを続けているのでしょう。もし天領奉行の上層を手に入れることができましたら、すべてがわかるはずです。
だけど、上層に触れる権限を持つ者は九条高行一人しかいないはずだ。
ตระกูล Kujou อีกแล้วเหรอ
それに、あそこの警備は厳重で、たとえSayuの助けがあっても、上層をこっそり持ち出すのは至難の業だろう。
あの護衛たちの気を一時的に引くことのできる何かがあればいいのですが。
ที่ดึงดูดความสนใจหย่อยใช่ไหม
そうですね。
ไปหาหย่อยดิ
宵宮の花火。
เออ นั่นแหละ ทำไมมันเดาง่ายจังวะ
トーマらしい策ですね。しかし、理にかなっているかもしれません。天領奉行の隣には、千手百目神像があります。もしその周囲で花火を放てば、天領奉行も無視はできないでしょう。
จุดดอกไม้ไฟรูปปั้น
その時に、Sayuが天領奉行に入り込めば、上層や他の証拠などを。
よし、俺が自由になれる日がどんどん近づいてきてるのを感じるよ。
เออ เดี๋ยวมึงก็เป็นตัวละครแพทหน้าแล้วแหละ ระหว่างนี้มึงก็อยู่ในร้านน้ำชาไปก่อนนะ ไม่รู้รอดได้ไง
こうして座って一緒に話すのも、もうだいぶ前のことに思えてくる。
ไม่นานหรอก มึงเพิ่งขี้แตกไปเองไม่ใช่เหรอ ไอ้หม้อไฟอะ
俺にとってはそうなんだ。毎日ここで君たちを待ってるんだから。昔から確かにここは俺の一番好きな秘密の場所なんだけど、今回ここに身を潜めるようになって、もうずっと茶屋の外には行けてないんだ。さあ、温泉に入りたいな。
มันมีที่ไหนวะ กูเดินทั่วเมืองกูยังหาออนเซ็นไม่เจอเลย แม่งบอกปิดหมด
トーマ、かわいそうに。
今は目先の問題を解決するのが先です。メガリレーが廃止になれば、トーマも自由になりますよ。せっかくの再会ですが、談笑している時間はないようですね。すべてが終わってから、またきちんとお祝いをしましょう。
その時はもう一回、鍋遊びをやろう。
มึงอยากขี้แตกอีกรอบเหรอ
まだ
ได้
引っ張るのかよ。
天領奉行の近くには護衛がたくさんいます。くれぐれもお気をつけて。終わったらここでまた会いましょう。
じゃあ、おらたちは花見坂へヨイミヤを探しに行こうぜ。
ไปไปหาหย่อย กูก็ว่าแล้วมันต้องดึงบทตัวละครมาให้ครบ เอ้า เฮ้ย น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ กดถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ กด Escape แล้วถ่ายรูปได้ไหม ได้ด้วย กันหวีนั่งไงอากาศน่ารักอ่ะ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวหน้าปกติ มันไม่มีหน้ายิ้มมาทำไมกันหวีเขาไม่ยิ้มเลยอ่ะ ไม่อยากให้เห็นโทมัสอยากให้เห็นแค่สองสาวต้องปรับมุมกล้องไงวะ แป๊บนะ เดี๋ยวก่อน เออเออจะได้ละ แล้วก็ถอยมานิดนึงจังหวะ จังหวะมาถึงจุดที่ มองโทมัสไม่เห็น เพราะเราตัดโทมัสออกไปจากกล้อง ตัดออกจากกล้องเฉย เฮ้ยได้ ได้ปะ ได้อยู่ เออ แล้วก็มีจุดไอ ของกินข้างบนโต๊ะ ดังโง่สามสี เอ้ย ดังโง่วะ ดังโง่แหละ ลืมชื่อ เฮ้ย น่ารัก กลางคืนด้วย สวยดี เดี๋ยวหมุนกล้องอีกนิดนึง รู้สึกมัน หมุนให้มันกลางๆยากจังวะ ซ่อน ยู ไอ โอเค น่าจะได้อยู่ นี่เก็บไว้เป็นที่ระลึก น่ารัก กันหวีนั่งอายากา เราชอบ เมียสองคนนี้เขานั่งหนุ่งหนิงกันน่ารักอยู่แล้ว ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรให้จิ้นเลยตามเนื้อเรื่องหลัก เพราะว่าคนจากคนละเมืองก็เถอะ เราจิ้นของเราเองได้ นุ่มน่ารัก เดี๋ยวนะไปไหนวะ ออกไปหาหยอยเออ ร้อยเมตรไม่ต้องวาร์ปหรอก หยอย ขอยืมพลุไปเล่นหน้าบ้าน จุดเล่นที่หน้าบ้านหน่อย ว่าแต่ทหารโชกุนมันโง่ขนาดที่แบบว่าแค่จุดดอกไม้ไฟอัดรูปปั้นแล้วมันสนใจ ง่ายดีเว้ย สวัสดีครับ เราคือ ตัวสองตัวละครจากกาชาตู้ที่แล้ว
ヨイミヤ、オイラたち特大の花火が必要なんだ。すっごくでっかいやつ。
特大の花火？ <laughs> そんならうちに任せとき。実はこの前、ちょうどごっつええもんが作れたんや。
โคตรเจ๋งนะ
けど、威力がとんでもなくてな。実験できる場所も見つからんくて。ちょうどええからあんたらにあげるわ。うちの代わりにどんなもんか見てきてや。
พลุมันใหญ่ขนาดไหนว่ามันใหญ่เท่าของแกนดาฟอะปั๊มที่จุดตอนเดอะลอร์ดภาคแรกอะ
あ、
ดูเอาเอง
<laughs> ใช่อะ
火つけたらすぐ走るんやで。
พลุแกนดาฟ
でないとすぐ燃えてまうからな。それと、耳も塞いだ方がええで。
ไอ้เหี้ยมันจะใหญ่เท่าพลุของแกนดาฟที่เมอร์รี่กับพี่พินมันเอาไปจุดปะวะ
なんか怖いぞ。
大丈夫やって。ただの花火やから何の問題もあらへん。
กูว่ากูว่าพูดอย่างนี้ไม่ไม่น่า
いや、やってみる。ありがとな、ヨイミヤ。
คิดซะว่ากูกับไพมอนเป็นเมอร์รี่กับพิพพินแล้วกัน
花火は手に入れたし、あとは夜を待つだけだな。
แล้วนี่มันไม่กลางคืนเหรอเที่ยงคืนถึงตีห้านี่กี่โมงเอ้าก็เที่ยงคืนแล้วนี่หรือต้องวันถัดไปเออโอเคได้สองห้าหกโหถ้าเนื้อเรื่องมันต่อเนื่องอย่างนี้คือผมว่าสักพัก เอ็กซ์ พี น่าจะขึ้นไป เอ อาร์ ห้าแปดแล้วมั้งเพราะขาดตอนนี้ขาดรอบล่าสุดที่เช็คอะขาด เก้าหมื่น ก่อนที่จะเริ่มมาเล่นเนื้อเรื่องอะขาด เอ็กซ์ พี เก้าหมื่น จบเนื้อเรื่องหมดบททั้งบททั้งองค์ก็น่าจะขึ้นมาไม่ต่ำกว่าหมื่นอะผมให้หมื่นหนึ่งอะแต่น่าจะเยอะกว่าแหละเพราะมันน่าจะเยอะรวม quest โล่เข้าไปอีกสักหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นนะอีกสักครึ่งเดือนก็ เอ อาร์ อัพแล้วมั้งรู้สึกแก่เล่นมาเยอะขนาดไหนกันโอ้ยเมืองมันก็ใหญ่ขนาดที่ว่าไหลไปไหลมา stamina หมดเดี๋ยวนะทหารมันไม่ไล่กูแล้วเหรอไม่เสี่ยงดีกว่าขี้เกียจวิ่งใหม่โอ้ยวิ่งถึงไหนวะเนี่ยจริงตรงนี้มันก็มี warp นี่หว่าแต่มันไม่ warp มาวะมันไล่ไหมวิ่งหลบดีกว่ารำคาญเดี๋ยวมันไล่อีกนั่นไงโอเคได้มันไล่กูความตลกก็คือลองเปลี่ยนตัวละครเป็นโชกุนแล้ววิ่งมามันก็ยังไล่โชกุนออกนอกปราสาทอยู่ดีไอ้สัสอะไรวะเนี่ยอ๋อมันอยู่ข้างหลังไม่ได้ให้ไปจุดข้างหน้าแต่แรกแล้วเรางงเอง
うん。予想通りだった。
อะไร
人がたくさん。気をつけないと見つかる。
ทำไมเป็นนินจาที่ดูไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
潜入するには注意をそらさないと。節が上層を手に入れたら、こもれ茶屋で集合する。それでいい？
เธอน่ะเป็นถึงห้าดาวในคราบสี่ดาวนะกลัวอะไรวะ
それと、もし節が捕まったら、助けに来て。
พูดจาก็น่าสงสารเลยแต่เอาสุดท้ายก็ไม่โดนจับ
本当に大丈夫か？
คือน้องอะโคตรเก่งเลยเว้ยแต่เหมือน character แบบว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
と、とにかく、オイラたちは先に千手百目神像のところに行こう。見回りに見つからないように気をつけろよ。
เราเชื่อว่าน้องไม่โดนจับหรอกเก่งชิบหายรู้อยู่ว่าเก่งอะแต่แค่ยังไม่มีเวลาปั้นขี้เกียจไปลงดันลมตอนนี้ยังลงดันใหม่อยู่ขี้เกียจย้อนกลับไปลงเซตลมกับเซตไมเดนไว้ว่างๆค่อยไป ข้างบนอ่ะ เอ่อ ข้างบนใช่ไหม รำคาญเวลาทหารมันไล่อะดิ ขี้เกียจวิ่งใหม่ อ๋อ ตรงนี้ โอเค โอ๊ะ บิลโบ นั่นมังกรน่ะ เหลวไหลน่ะ ที่นี่ไม่มีมังกรมาเป็นร้อยปีแล้ว
ระวังนะ
เอ้า ใช่เหรอ ไอ้เชี่ย บอก บอกช้าไป ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามัน stealth จริงจังขนาดนั้น เอา เอาใหม่ บิลโบ ระวังมังกรน่ะ โอ๊ะ มังกรเหรอ เหลวไหลน่ะ ที่นี่ไม่มีมังกรมาเป็นร้อยปีแล้ว
พันปี
พันปีเลยเหรอ
近くにいる見回り兵が全員オイラたちに向かってきてる。
ไม่ มึงไม่เห็นกู โห โห มันมองเห็นไกลอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ กูชอบว่ะ เออ stealth มันต้องจริงจังอย่างนี้หน่อยดิ เดี๋ยวนะ ทำไมมัน ทำไมมีทางนี้ด้วยอ่ะ ฮะ อ๋อ ทางลัด ไอ้ว่า อะ แล้วทำไมกูมาลงตรงนี้ เอ้ย มันเลี้ยวซ้ายดีกว่า กูชอบซ้ายละ กูเห็นทางซ้ายแล้ว ไอ้มอนมึงหุบปากได้แล้ว ไม่งั้นกูจะพูดบิลโบแบบเดิม เดี๋ยวนะ แล้วทำไมตัวกูย่อ อ่า กดอะไรย่อไปวะตะกี้ คลิกซ้ายเหรอ อ๋อ เออ บิลโบ ระวัง มีมังกรอ่ะ มังกรเหรอ เหลวไหลน่ะ ที่นี่ไม่มีมังกรมาเป็นพันปีแล้ว ไอ้เชี่ย กูต้องพูดแบบนี้กี่รอบวะ เอ้ย ไปข้างหน้าดิ อ่า ทำไมมันล่อนไม่ไปวะ ไอ้เชี่ย กู กูไม่พูดเลย กูล่อนให้มันผ่านดีกว่า จุดพลุรอบที่ล้านแปด
伊集院宮のやつ、むちゃくちゃだ。
ก็ไต่หลังคาไปดิโถเอ้ย
近くにいる
เออ แค่นี้ก็จบแล้ว ทำไม ทำไมต้องทำให้มันยาก ไป ไม่มีอะไรหลบ มันไปยังอ่ะ คือกูต้อง โอเค รอมันไปใช่ไหม แค่นั้นแหละ ไม่ยากอะไรหรอกแต่งง วิโว
เมื่อกี้มันมีตามมาตัวหนึ่งเว้ยเห็นด้วยเห็นแล้วด้วยแหละ
ใช่ แต่เราเข้าไปก่อนใช่ไหม ไอ้เชี่ย บิลโบ บิลโบ ระวังมังกร เหลวไหลนะ ที่นี่ไม่มีมังกรมาเป็นพันปีแล้ว
どうでしょう。計画はうまくいきましたか？
โคตรราบรื่นเลยครับ มันสนุกตอนกูวิ่งหนีนี่แหละ
お疲れ様です。あとはSayuを待つだけですね。
เอ้ยชอบว่ะชอบที่มันทำ quest แบบนี้สนุกดีสนุกดี
うん。うん。
ทำไมกูรู้สึกสงสารน้องวะ
確かに運動は成長を促すけど、これは運動しすぎたかも。ふらふらして、みんな、回ってる。ダメ、眠る前に、まだ重要なことが。そう、手に入れた。
คือน้องโคตรมึนนะ
主らの言う上層が何なのかわからない。けど、怪しいものは全部持ってきた。
<laughs> ยกมาหมดเลยอะนะ
はい、これ。説は、もう寝る。
คือจริงๆถ้ามิโฮโยะมันใส่ใจเรื่องแอนิเมชันกว่านี้อีกสักนิดนึงแล้วแบบว่าเป็นฉากที่แบบว่ายกมาหมดเลยแล้วเป็น Sayu ตัวเล็กๆแล้วถือกองเอกสารล้นหัวแล้วก็มาวางแปะแล้วก็หนีไปนอนเนี่ยมันจะฮากว่านี้เว้ยแต่อันนี้มันทำไม่ได้ไงมันไม่ได้โมเดลละเอียดขนาดนั้นแต่พอนึกภาพตามออกอยู่อะ
お嬢、これは。
この封がされたもの、天領奉行が将軍様に呈上した上奏で間違いないでしょう。それ以外にも、これは、彼らとパデュイの間で交わされた手紙ですね。どうやら、Yae宮司様の判断は正しかったようです。今の稲妻の紛争は、彼らが助長したものでしょう。これらの証拠があれば十分。これを Yae宮司様に渡せば、あのお方が次の計画を立ててくれるはずです。
อืม
私も人手を招集し、稲妻にいるパデュイをできる限り探し出します。
โชคดีนะคะ
だけど、将軍様には気をつけろ。あの方の刀を振るう姿を思い出すたび、身が震え上がる。
แต่นั้นทำไมประโยคกูอ่านแล้วกูรู้สึกตลกวะคิดถึงดาบที่เธอออกดึงออกมาทีไรรู้สึกขนลุกทุกทีหมายถึงไอ้ตอนที่ดึงออกมาจากนมมานะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคิดเหมือนกูคือคือทำไมกูอ่านที่เขามาพูดแล้วกูขำวะคิดถึงดาบที่ดึงออกมาทีไรรู้สึกขนลุกทุกทีที่ตอนที่ดึงออกมาจากนมนะ
Yae宮司様を信じるしかありません。あのお方は将軍様と密接な関係にあります。何か方法があるのかもしれません。
บูบ้าซอส
確か、もうすぐミコとの約束の日だよな。
ฮะสามวันมันผ่านไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอนี่คือเพิ่งสามชั่วโมงสำหรับกูเนี่ยจริงๆไม่ถึงด้วยกูแค่พูดเอามุกเฉยๆน่าจะเป็นประมาณสามสิบนาทีอ่ะอันเนี้ยถึงเพราะกูอัดคลิปอยู่
オイラたちの支度が終わったら、鳴神大社に行こうぜ。
คือสามสิบนาทีของกูคือสามชั่วสามวันของ เชี่ยเอ้ยน่ากลัวสัตว์ ความการไหลของเวลาไม่เที่ยงระหว่างโลกจริงกับโลกเทวัตนี่มันน่ากลัวจริงเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับธนวโรครับคุณเท่าแก่ มันก็เอาไปแล้วใช่ไหม
ไปละ อืม
โอเคโชคดีสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเราเล่นต่ออีกนิดนึงนี่น่าจะยังเป็น part ที่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นต่อคนเดียวอีกนิดนึงตอนนี้เหลือคนเดียวละไม่นอนกันหมดละดึกละ เพราะว่า patch มันมาตอนสิบโมงเช้าเนาะจริงๆเปิดเซิร์ฟก่อนด้วยเปิดเซิร์ฟเก้าโมงห้าสิบกว่าสี่สิบกี่โมงไม่รู้ว่ามันเปิดเซิร์ฟก่อนเวลาอยู่แล้วอะ แล้วผมเพิ่งตื่นมาตอนบ่ายสองบ่ายสามมาเล่นกดกาชาก่อนเลย
Yae 宮司様、約束通り来ました。ご安心を。配下は連れてきていません。それにここへ来ることは誰にも知らせていません。約束通り来ると分かってたぞ。それに汝、ここ数日の間、胸がざわついて夜も眠れなかったのではない。
เดี๋ยวนะคือสรุปสามวันของเขาคือสามสิบนาทีของเราอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย
私が当主様を疑うことなどありません。それは憶測です。
เสียงเขาตอนไม่มั่นใจในตัวเองน่ารักว่ะ
それで、証拠はどこ？
แบบพยายามทำเข้มมาดิ คือพยายามทำเข้มเพื่อเก็บอาการว่า แบบไม่มั่นใจน่ารักอะชอบค่ะ
ほう、もう一人約束をしてた者も来たようじね。
これを手に入れるために苦労したんだぞ。
さらに渡すといい。自分で判断する。これは。
สายฟ้าอันเจิดจ้าพุ่งออกไปทั่วอินาซึมะแสดงเส้นทางนิรันดร์ของนารุคามิโอโกโช ผู้ทรงอำนาจของเราไปยังทะเลอันไกลโพ้นและกระจายชื่อเสียงของเธอไปทั่วทั้งดินแดน คุโจทากายุกิผู้รับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของท่านจากสำนักเทนเรียวขอถวายบันทึกนี้ด้วยความนอบน้อมคำสั่งล่าวิชั่นดำเนินไปโดยปราศจากอุปสรรค ด้วยความเมตตาของท่านโอโกโชผู้ทรงอำนาจขอให้ความหลงผิดทั้งหมดสูญสิ้นบรรดาผู้ที่หลบหนีกลับมาและชาวเมืองทั้งหมดของท่านต่างยินดีรับการตรวจสอบจากใจจริงของพวกเขา อินาซึมะสามารถดำรงอยู่อย่างสงบสุขได้ในทุกวันนี้ล้วนเพราะเพราะ พลังอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านโชกุนด้วยเช่นกัน เกือบ perfect ละอ่านกระตุกไปนิดนึงตอนท้าย
確かに当主様の顔は偽物ではない。抵抗軍、サンゴノミヤ、前線。どれも一言も触れていない。前線で命を落とした兵士、人々が受けている苦痛、どれも言うに値しないものとでも言うのか。命を舐めている。どうしてこんな隠蔽を。
もちろんメガリレーを順調に遂行するためじゃ。それらを将軍が知って、メガリレーが廃止になったらならんからの。
อ๋อ เพราะว่าสร้างภาพให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ แล้วไรเดนก็เลยคิดว่าการดำเนินการมันไม่มีผลทางลบมาตลอด เพราะไอ้พวกเชี่ยนี่มันไม่แจ้ง ไรเดนก็เลยทำต่อ
天領奉行、わざと将軍様に隠蔽を。
หน้าเขาเสียใจมากเลย
うむ、メガリレーの遂行で得するのが誰なのか、もう少し考えることじゃろう。
แต่ชอบสายตาแย้ตรงนี้มากกว่า คือ คือหน้าซาร่าเสียใจคือหน้าสงสารนะ แต่ แต่ตาแย้คือแบบโคตร โคตร โคตรจิกอะ ตาจิกมากค่ะ
天領奉行とパデュイの間で交わされてた手紙だ。九条家の当主も隠してたものらしいぞ。
ซาร่าไม่ไหวแล้วอะดิ
どうじゃ、汝の見たかったもの、見たくなかったもの、すべて目の前にあるぞ。よもや、見て見ぬふりはできぬじゃろう。
หน้าตาโคตรจิกอะแย้ ตาจิกมาก
こんな、くそ。裏切り行為を許すわけにはいきません。当主に会って直接話を。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
九条サラ、すごく怒ってたな。こちら側に引き込むことは成功したみたいだ。
เฮ้ย ตามไปได้ไหม ตามไปได้ไหม
おう、彼女を追ってみよ
เออ
待て、わっぱ、まだ話したいことがある。
อ้าว
う。お。
汝が初めて一心浄土に入ったのは、千手百目神像の前じゃったな。あの日の情景を再現するんじゃ。
หาวิธีสร้างฉากให้เหมือนวันนั้น คือไอ้ที่เห็นใน trailer ว่า วิชั่นโทมัสมันบินไปอีกรอบนี่คือกูต้องทำอย่างนั้นนะ
千手百目神像の前で、雷電将軍の心を開かせれば、勝機は必ずやってくる。
อืม
これを持っていけ、選別し。
ให้อะไรมา
これは。
鳴神大社のお守り。ご利益のあるもので、汝のために特別に残しておいたのじゃ。
ขอบคุณเขา เขาน่ารัก ดูหูก็ดิ เฮ้ย หูน่ารักอ่ะ
<laughs> 絶体絶命の状態でそれを取り出せば、危機から抜け出せるかもしれぬぞ。
もちろん、わらわに会いたいと思った時に飛び出してくれても構わぬ。ひょっこり出てくるやもしれない。
ฮะ อ๋อ มันเลยเป็นแบบไอ้ trailer นะที่ตอนเรา ใน trailer preview ที่แบบเราสู้กับไรเดนอยู่แล้ว Yae โผล่มากระซิบข้างหูอ่ะ คือไอ้นี่ใช่ไหม
こんな大事な時に冗談はよしてくれよ、キツネお姉さん。
ไอ้มอนกูว่าเขาไม่ได้หยอกด้วย
<laughs> 悪いな。では、わらわの愚論の友は、汝らに任せるぞ。
เครื่องรางของศาลเจ้าแกรนโนคามิ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปต่อ part ห้า ตามคุโจซาร่าไปอย่างเร่งด่วนเลย ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรแล้ว